นินจาจัดทุกคน
ล็อกเครื่อง
ซ้ายบนไม่ล็อก ไอยอนยืนนิ่ง
ตัวอะไรวะ ขวาล่างอ่ะ ไอโดนไอเหี้ยมาแล้ว
ซ้ายบนปั่นสามเลย
ซ้ายบนเหรอ ชื่อบอล่านะ ไปนะ
ต้องย่อเข้าไปอย่าให้มันสแกนเจอถ้ามันสแกนเจอแม่งเดินไว ย่อเข้าไปก็จบแล้วเดี๋ยวกูจะไปปั่นฝั่งโน้นให้ เดี๋ยวปั่นตรงกลางให้
ผมวิ่งบนล่างแล้วล่ะอ่า
ยอนเล่นไหน
อยู่ตรงรถเหลืองพี่ ฉีกมาแล้วไม่ตามมั้งผมลากเข้ากลางมา
เช็คคนรอซ้ำอยู่
ตาม
ไม่ตามไม่ตาม
ผมรอซ้ำให้
ตาม เล่นไม่มีไฟ
ชื่อบอล่านะ
ฉีกไปแล้วพี่ ไม่น่าจะเจอ ใครหรือเปล่า
เดินลงไปกลาง ปล่อยโดนกำลังจะไปขวาล่างไปขวา
ผมมาบ้านเล็ก
อ่าอยู่กูอยู่ล่างเลย
ล่าง
ชื่อบอล่า
ยอนฮิวเสร็จแล้วเนียนปั่นฝั่งนู้นให้หน่อย
อยู่กับผมมันเล็ก
แล้วยอนโดนสแกนเจอไง
อุ้ยไอ้เหี้ยมีโดนตรงนี้นี่ เอาผมเข้ากลางแมปละ
ถ้ามาถึงแมทเทพบอกนกปั่นอยู่แมทเทพเสียยา
เล่นอยู่แถวเนี้ย
ตอนเนียนข้ามฝั่งไปปั่นฝั่งนู้นให้หน่อยเดี๋ยวบ้านเล็กอะ
อ๋อ เครื่องบนมีสี่เครื่องนะถ้ารวม
ไม่เอาไม่เอาทิ้งนะ
ย้อนมา
เครื่องที่พี่ปั่นอ่ะ ต้องปั่นบนอ่ะสองเครื่อง
ทิ้งแล้วผมปั่นขวาล่าง
มานะต่อมา
ยังไม่ได้เล่นไม้นะ
คนละเรื่องเลย ขวาบนมีสองเครื่องเดี๋ยวผมเน้นปั่นหลังให้
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหเย็ดเป็ด
เฮ้ย ไล่
กูพับเลยเย็ดแม่ เอาต่อเข้ามาในบ้าน
ชื่อไม้พี่
มันทื่อมา
ไอสัตว์เตะเครื่องพี่
รถเหลืองเล่นไปยังวะยอน
ยัง
ยังพี่
โดนสแกนแล้วกูวิ่งพัน ไล่บ้านเอาต่อ
เดี๋ยวผมลากถ้าไล่ผมลากลงกลางเลยไล่นะ ไม่ ต้อง มาผมต้องมากลางแบบ
มาเลยมาเลย ให้อยู่ไว้หน่อยเดี๋ยวที่เครื่อง
ผมงกนะผมรู้ว่ามา บนฝันได้ ไล่ผมมันเล็ก
ข้างแมปเสร็จยัง
ยัง
ยังเฮ้ย
มากลางแมปก็ได้มาปั่นกลางแมป
โอ้วิ่ง
เออรอดึงให้
ห่วยเอ้ยใช้ perk ไปแล้วไอ้สัตว์
บนสี่เครื่องตอนนี้
บนสี่เครื่องเหรอ
ใช่
โอเคเดี๋ยวดึงไว้
ลงกลางแบบ
ไอ้เหี้ยเห็นกูบอกว่าวะ เอาไอ้เชี่ยรู้แบบนี้บล็อกนะสะดุดใช่ป่ะถ้าบล็อกอะ
70มันเห็นพี่ เฮ้ย
ไม่เห็นไม่เห็น
เอาไม่เอา
ดึงละ กลับมากลับมา
ผมเล่นได้มันมีมือถืออะ
ได้พี่ได้พี่ได้พี่ ไม่เอาเอานอต่อ
ก็วางโดน ก็เข้ามิติเลย
เยอะเลย
ไล่ผมข้างใน
อยู่ไหนในมิติเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ย ไม่เอาไม่ออกไปแล้ว
ไอยอนเดี๋ยวปั่นแตกเดี๋ยวฮิวแตกอะไรก็
ออกไปแล้ว
ไม่ออกมาแล้วเหรอ่ะ
ไม่รู้
เอา
ไปไหนเสีย
เหมือนเซฟเบสเลยพี่
อยู่ ผมเข้ากลางแมปทืบบันเล็กอยู่ ไปไหนวะ
เครื่องบนเหลือ 3เครื่อง
กูวิ่งก่อนเอาไอ้เหี้ยอยู่นี่
อยู่ไหนไหนล่างเหรอ
เข้ามิติใช่ใช่เข้ามิติอยู่ มันตามเหรอวะไม่ตามนะ
โอ้ยเหี้ยฮะ ไม่เห็นกูได้ไงเนี่ย เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย กูจะรั่วนะช็อตนี้ไอ้สัตว์
นี่ผมไปเติมของ
ปั่นอยู่บ้านฟ้านะ
เจอผมซ้ายบน
อยู่ก่อนอยู่กันหน่อยอยู่กันหน่อย ปั่นเลยปั่นเลย เล่นไหนซ้ายบนเหรอ
ข้างบนเหลือเยอะอ่ะแบบสามเครื่อง
ขวาบนแล้วพี่ สี่แถวขวาบน
เหลืองเครื่องบ้านใหญ่ ขวากลางขวาบน
ขวากลางขวาบน
มันจะโซน3เครื่องว่ะ
มันไม่ไล่พี่มันโซน
ใช่
ใช่ใช่ยอมก็ต้องตัดบ้านใหญ่อ่ะ
อยู่กับผมขวาบนพี่ อยู่ผมขวาบน
ไม่ใช่ว่าฝั่งนี้
อยู่กันอยู่
อันไม่ไหวไปล้มแบบโล่งๆนะยอน
พี่เอก
เออกูรออยู่วิ่งไปเถอะวิ่งไปเถอะแต่ขอล้มโล่งๆอ่ะ คานไปคานไปคานไป
โล่งอยู่พี่เอก อ่ะ ล่างลงแล้ว
กูมาเนียนปั่นบนกลางนะ
ไม่อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่
อยู่กลางแมปพี่ผมจะลากลงล่าง แมทเทพกลางแมปผมเล่นไปแล้ว บนมันเครื่องเยอะ
ถ้าเราไม่ม
ตามสุดแล้ว
ี ไอ้วิ่ง แล้วรอยเท้าดังนะเมื่อกี้มันหันมาหาเราเนี่ยเราวิ่งได้เมื่อกี้มันไม่มีเสียงเท้าเห็นปะ มันวิ่งแบบวิ่งเลย เราคาสตีมเลยเหรอ อยู่ไหนยอน
บ้านเล็ก เล่นไป
กำลังวิ่ง
ไปซ้ายล่างต่อ
เออกูกำลังวิ่งไหม ผมว่าจุกเนิร์ดดีเหมือนกันนะถ้ามีกัดไม้ด้วยเมื่อก่อนนะ
ขอให้พี่เอกส่องหลุดก่อนได้ไหมแล้วติด VRD
ได้
99
อยู่ไหน
ซ้ายล่างพี่ LP
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ทิ้งไปไหนวะนะ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้ง เข้าตู้ได้แล้ว2ตู้หน้าเนี้ยได้หมด
แต่ผมตู้ละ99อย่างผมรู้เครื่องละ
เออ
อะไร
ไม่ทันตู้
จะยอดขาว
ไม่ทันก็ล้มโล่งๆ
สวยครับติดได้เลย
ติดเลยติดเลย
คมคม
ตามมา
วิ่งไม่มีเสียงทุกคนดูดิ <laughs> นินจา
มันต้องโดดก่อนไหมเหรอไอ้เปิร์กนั่นอ่ะ
ไม่ต้องโดดมึงวิ่งได้เลยถ้ามึงเจ็บมันถึงจะมีผลถ้ามึงไม่เจ็บอ่ะมันจะไม่มีเสียงถ้ามึงเจ็บถ้ามึงเจ็บใช้ไม่ได้
เออ ใช่เหรอ
ถ้าโดดมันจะ cooldown
ไปซ้ายบน
กี่วิ
เฮ้ยไอ้
ถ้างั้น
ไป
เหี้ย
ถ้างั้นก็เล่น
ซ้ายบน
เอด้าแล้วก็นะเปิร์กเฮียนั่นอ่ะ
สัตว์สายบนอยู่กับกู
ใส่กัดไม้กับเอด้า
สายบนจะเสร็จ้
ไม่ได ถ้าพี่เจ็บไม่ได้
ผมมาซ้ำประตูนะ ไป
อะไรนะ
ไปซ้ายล่าง
เข้าอยู่
มันเดินไปประตูว่ะ
ถ้าพี่เจ็บมันไม่ทำงาน
ถ้าเจ็บ อ้าวเหรอ
กลับมาเปิดให้กลับมาเปิดให้ เสร็จแล้วนะต่อ
เปิดไหนเปิดไหน
ซ้าย
อ่าผมมาแล้ว
ซ้ายอะไร
ซ้ายบน
ซ้ายบน
ซ้ายล่างก็
เอาตอนล้มนมได้นะล้มได้นะเอาตัวเดี๋ยวพี่จะแบบว่า
ซ้ายล่างรอ
เออมา
จะวิ่งไปแบบเดี๋ยวแถวนั้นอะเดี๋ยวพี่จะวิ่งไปแบบว่าเฮ้ยเหี้ยใกล้ไปเปล่า <laughs> ไอ้เหี้ย วิ่งมาแบบนินจาแล้วก็ส่องไฟแบบงงๆ <laughs>
ไอ้เหี้ย
ตัวประกอบ